แรกนะคะไปติดตามภารกิจของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะไปติดตามความคืบหน้าโครงการเพิ่มศักยภาพแม่น้ำปิงนะคะโอกาสนี้ยังได้มอบอุปกรณ์สนับสนุนภารกิจในการบรรเทาอุทกภัยต่างๆด้วยค่ะ พลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาพร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการเพิ่มศักยภาพการรองรับและการไหลของแม่น้ำปิงเพื่อป้องกันอุทกภัยเขตเมืองเชียงใหม่ระยะเร่งด่วนครอบคลุมระยะทางรวม สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรซึ่งรัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาร่วมกับทุกภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่เป็นหน่วยงานในการขับเคลื่อนโครงการสำคัญครั้งนี้ ซึ่งนอกจากจะเป็นการลงพื้นที่ไปติดตามผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดแล้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนายังได้ร่วมประชุมหารือกับนายศิวะธรรมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อที่จะรับฟังรายงานความก้าวหน้าพร้อมกับตรวจเยี่ยมพื้นที่ปฏิบัติงานจริง โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วน หลักการดำเนินงานที่มีมาตรฐานคุณภาพสูงควบคู่ไปกับการลดผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปิงทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมการดำรงชีวิตและกิจกรรมของทางชุมชน โอกาสนี้ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะยังได้รับมอบอุปกรณ์สนับสนุนการปฏิบัติงานจากภาคเอกชนได้แก่ชุดเอี้ยมกันน้ำจำนวนสามร้อยชุดและเสื้อชูชีพจำนวนหนึ่งร้อยตัวจากนายองค์อาจสุวรรณกุลผู้แทนบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน น้ำดื่มบรรจุขวดจากคุณวิสรุตธนปัญโยผู้แทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด สำหรับอุปกรณ์และน้ำดื่มที่ได้รับมอบทั้งหมดนี้นะคะจะถูกนำไปใช้สนับสนุนภารกิจของกำลังพลในพื้นที่ปฏิบัติงานและเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์หากเกิดอุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบของสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาด้วยต่อไปค่ะ